ว่าแล้ว
คือตั้งใจเลยว่ากลับมาเพื่อคิวอีตั้มโดยเฉพาะเลยเพราะหลายรอบแล้วที่เห็นหน้ามัน อะไรอย่างเงี้ย มึงต้องเอาแล้ว
โอ้โหนี่
แล้ว
ป้างผมเห็นนั่นแหละอยู่อย่างนี้แต่เริ่มเลยม่านเปิดผมอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ แรงอยู่นะแรงเลยอ่ะ
คือมาทรงเนี้ยตายแน่ๆ
โอ้โหชีมาแบบนี้เลย
อุ้ย เป็นไรไหมคะ
คุณแม่ โอ้
อ๋อนี่ท่าใหม่
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ มา ระบายเรื่องทุกข์ในใจ
ได้เลยค่ะ
ยังไม่มีงานทำเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเปลี่ยน เขาเปลี่ยนหน้าแล้วนะเขาเปลี่ยนหน้าแล้วนะ
ผีเข้าตลอดนะคนนี้
ล่าสุด
ล่าสุด
เราก็ตามไปสมัครงานไม่มีลูกชะตาชีวิตมันท้อ
ค่ะ เหมือนจะบินได้เลยนะคะ
อะไรโอ้โหอันนั้นคือแบบเออคือคิดได้ไงวะ
กระพือขนตานี่คือขนตามึงและรูปลักษณ์ทั้งหมดอ่ะน่ากลัวมากค่ะ
โอ้ยลอยตัวลอยตัวลอยโอ้มามีดอกกระพือด้วย
ทุกที่ป้าจะบินเนี่ยพี่เผือกเขาชอบ
จังหวะกระพือขนตากูแม่งคิ้ว